มาพบกันอีกแล้ววันนี้กับช่อง Byเชฟ ต้ากับเมนูกะเพราเต้าหู้ไข่หมูสับ มาเริ่มการทำได้เลยครับ เริ่มจากการนำพริกแห้งและกระเทียมมาโขลกลงในครก แค่หยาบๆพอนะครับ ไม่ต้องละเอียด จากนั้นก็นำเต้าหู้ไข่มาหั่นเป็นชิ้นๆ หลังจากหั่นเสร็จก็นำเต้าหู้ไข่มาคลุกในแป้งทอดกรอบได้เลย ทำการตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ ไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟกลาง เมื่อน้ำมันเริ่มที่จะเดือด ให้นำเต้าหู้ไข่ที่เราคลุกแป้งไว้มาลงกระทะได้เลย เต้าหู้ไข่เริ่มที่จะกรอบและเปลี่ยนสีก็ตักใส่ภาชนะพักไว้ได้เลย ต่อมาก็นำพริกและก็กระเทียมที่เราทำการโขลกไว้มาผัดกับน้ำมันให้หอม จากนั้นก็นำหมูสับที่เตรียมไว้ลงมาผัดได้เลย เมื่อหมูสับเริ่มที่จะสุกก็ทำการปรุงรสได้เลย ด้วยรสดี ชูรส น้ำตาลทราย และก็ซอสน้ำมันหอยกับซอสฝาเขียว
ผมนวลละออแม่นวลน้องสาวน้อยปะบงบ่าวน้อยปะทอนยืนลงแม่ชมยงอย่ามางามแต่นอ
จากนั้นก็นำเต้าหู้ไข่ที่เราทอดไว้
หน้านวตีวะ เปิ้นจักซอฮือฟัง
ลงมาผัดด้วยกันได้เลย
อายไปนั่งเสยจ้างซอตาและพอสาวน้อยสาวจี
ตามด้วยใบกะเพราและทำการผัดไปมาให้ทุกอย่างเข้ากัน
ใจกำเดียวน้องก็เตียวกายนายไปพอตั้งหลังเหมือนลูกแม่ใบพอตั้งหน้าคล้ายลูกแม่สี สลิดปิดบ้างชมอีนางเป็นลูกผู้ดี อันบ่าวปะทอนกว้างนี้เหมือนลุงดีเป็นฟ้าวไปโต
เมื่อทุกอย่างสุกและส่งกลิ่นหอม
บ่าว
ให้ตักใส่ภาชนะเสิร์ฟได้เลย
บ่าวน้องร่องจ้องตาเป็นมันบ่าวห้องเฮือหันบอกลืมบ่ลง เปิ้นมีรถยนต์ขี่บน
น่ารับประทานมาก ลองเอาสูตรไปทำดูนะครับ
ละต้องคนน้ำ
ขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากเข้าไปกดติดตามผลงานตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับ